คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ จะพา FC ทุกคนทุกท่านนะครับไปตามนะครับ แนวทางนะครับของแม่ร้อยเอ็ดนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะครับไปตามแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแม่ร้อยเอ็ดนะครับ1พฤศจิกายน2567นะครับ นะกลับด้วยเด้อบนล่างนะครับให้กลับด้วยนะครับ FC นะครับแม่บอกว่าให้กลับด้วย นะครับก็ขอให้ นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับเนาะ นะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเนาะ แม่ก็ เน้นให้นะครับเนาะ ตัวเด่นก่อนนะครับเด่นเลยนะครับเนาะ นะครับเด่นของแม่นะครับ หรือว่าตัวเน้นนั่นแหละนะครับเนาะ25 26 28 38แล้วก็39นะครับนี่คือตัว ที่แม่ เน้นนะครับคือตัวเด่นนะครับเนาะนะ ให้กันนะครับ27อันนี้ชุดรองนะครับ ชุดรองครับ FC 48 49 48 49 58นะครับ FC นี่คือชุดรองของคุณแม่นะครับแม่ร้อยเอ็ดเดอร์นะครับเนาะ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ นะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับเนาะนะครับ ที่มีโชคมีหมานนะครับเพื่อจะร่วมทำบุญกับคุณแม่นะครับเนาะคุณแม่ร้อยเอ็ดก็ติดต่อสอบถามได้เด้อทางช่องจำนองพาม่วนนี่แหละนะครับเนาะ นะครับ0625397669นี่แหละครับเนาะนี่นะครับเนาะ ก็ให้ติดต่อสอบถามได้นะครับเนาะก็จะได้เอาเลขบัญชีให้นะครับเนาะสำหรับผู้ใดนะครับที่จะร่วมทำบุญนะครับ นะมีโชคมีลาภกับคุณแม่เด้อนะครับเนาะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับทางช่องจำนอง พาม่วนนะครับเนาะก็จะเอาเลขบัญชีให้นะครับเนาะ เราก็ไม่สามารถเอาเลขบัญชีขึ้นหน้า เพจหน้าช่องได้นะครับเพราะว่า นะครับเดี๋ยวก็ถูกปิดช่องนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นการเรี่ยไรนะครับเนาะ นะครับก็ต้องเข้าใจเด้อนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ หรือว่า นะเดี๋ยวต้องถามแม่ก่อนนะครับเนาะเรื่องเบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะแม่เขาจะให้ไหมนะครับเนาะถ้าให้เดี๋ยวผมจะเอาลงให้เด้อนะครับเนาะงวดต่อไปนะครับเนาะงวดต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ นะครับต้องสอบถามแม่ก่อนว่า นะครับเบอร์โทรศัพท์เอาให้ FC บ่นะครับเนาะ นะครับหรือว่า ลงให้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวลงให้เลยก็ได้นะครับเนาะ เบอร์โทรครับโทรศัพท์เด้อโทรแม่เด้อนะครับ เบอร์ โทรแม่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์โทรเด้อ096 175 8075นะครับ807นี่ครับเบอร์ของคุณแม่นะครับเบอร์โทรนะครับ อันนี้เบอร์โทรของแม่เด้อนะครับเนาะ ครับเบอร์โทรของแม่ร้อยเอ็ดนะครับ ใส่เนาะบัตรเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะในการรับชมนะครับ อันนี้นะครับเบอร์โทรแม่ร้อยเอ็ดเด้อนี่นะครับ อันทางบนนะคือเบอร์ของแอดนะครับแอดจำนอง พาม่วนนะครับเบอร์บนนี้เบอร์ของโทรแม่อยู่นี่เด้อนะครับเนาะ FC นะเบอร์โทรแม่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่เด้อนะครับเลขบัญชีนะครับผู้ใดมีโชคมีหมานนะครับเนาะ ก็ยังค่อยติดต่อสอบถามมาทางช่องก็ได้เด้อนะครับเนาะเพราะว่า มันก็ไม่สามารถเอาลงทางช่องได้เด้อนะครับเนาะนะก็ติดต่อโทรมาถามได้นะครับ นะสำหรับท่านใดที่มี โชคลาภกับคุณแม่เด้อนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ นะก็ติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์ 0625397669 นะครับเนาะ นะสำหรับเบอร์แม่ร้อยเอ็ดก็ 0961758075 นะครับ เนาะผู้ใดอยากได้ อะไรก็จะสอบถามคุณแม่ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเนาะ 0961758075 นะครับแม่ร้อยเอ็ดเด้อนะครับเนาะ นี่แหละครับเนาะนี่ เหมือนกับสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะครับนี่นะครับ4ชุดนี้นะครับเนาะ นี่ตัวนี้กันนะครับเนาะ ไปกลับนะครับนี่กลับด้วยเด้อนะครับทุกตัวนะครับ FC ต้องกลับด้วยนะครับ นะทุกตัวนี้ต้องกลับด้วยเด้อ FC นะครับเนาะนะ ทุกตัวนี้ต้องกลับด้วยนะครับ นะครับคือยังเต็มจออือลือยังสีนอบาทนะครับ นะทุกตัวต้องกลับด้วยนะครับ นี่นะครับตัวเน้นนะครับ ของคุณแม่เด้อ นะครับ ก็ให้กลับด้วยนะครับเนาะ ก็ให้กลับด้วยนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน นี่นะครับ เอาไฮไลท์สักหน่อยนะครับเพื่อดูสวยงามนะครับเนาะ นี่นะครับกลับด้วยนะครับ FC นะครับก็มี25 26 28 38 39กันด้วย27นะครับเนาะชุดรองนะครับ48 49 58นะครับนี่ทางช่องจำนอง พาม่วน 0625397669 นี่เบอร์โทรแม่ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ข้างล่างนี่นะครับเด้อ 0961758075นะครับเนาะใครอยาก ติดต่อสอบถามอะไรกับคุณแม่นะครับเนาะหรือว่า จะมีค่าน้ำชากาแฟอะไรก็ติดต่อไปได้เลยนะครับเนาะ FC นะครับเนาะ นะก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยกันทุกคนเด้อนะครับสำหรับ นะ แนวทางนะครับเนาะแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดนะครับนะวันนี้ก็ เอามาลงให้แล้วนะครับ FC นะครับเหมือนกับสรุปโค้งสุดท้ายไปเลยนะครับเหมือนกับโค้งสุดท้ายนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแม่ร้อยเอ็ดนะครับ1พฤศจิกายน67นะครับนะกลับด้วยนะครับวิ่งบนล่างนะครับ6 7 8นะครับ นะไอเด่นก็ เด่นนี่คือ ที่เด่นที่สุดที่สุดเลยนะครับของคุณแม่นะครับมี25 26 28 38 39กัน27นะครับชุดรองนะครับ48 49 58นะครับ ติดต่อสอบถามได้ทางช่องจำนอง พาม่วนนะครับ0625397669นะครับ อันนี้ก็เบอร์โทรของคุณแม่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ0961758075นะครับเนาะใครมีโชคมีลาภก็ติดต่อสอบถามไปได้เลยนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันที่1นี้ขอให้เฮงๆปังๆโชคดีกันทุกคนนะครับถูกหวยรางวัลที่1กันทุกคนเด้อนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม